คนที่เกิดในวันพุธนะคะ มาดูกันค่ะว่าดวงอาทิตย์นี้ของคุณจะเป็นยังไง Page of Wands ค่ะ สามดาบ The Fool King of Pentacles สิบเหรียญ สิบถ้วยค่ะ The Emperor ค่ะ แปดดาบ Nine of Cups และ สี่ถ้วยเนาะ โอเค สำหรับคนวันพุธนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันพุธค่อนข้างที่จะเหมือนเรื่องการงานค่อนข้างที่จะต้องเหมือนเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะเลยเนาะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้ว เหมือนทำให้ เหมือนทำให้คุณเนี่ยต้องเหมือน ต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกมากเป็นเท่าทวีเลยแหละ แล้วก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ กับเรื่องของการงาน ถ้ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ หมอแนะนำว่า อาจจะชะลอ ความคิดหรือว่าการเซ็นสัญญาหรืออะไรก็ตามที่จะต้องเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้เนาะ เหมือนเลื่อนออกไปก่อน เพราะว่าอาทิตย์นี้คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ยังไม่รู้สึกว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวคุณเองด้วยนะคะ เรื่องการเงินที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ จากครอบครัวเลยนะ แล้วก็จากการทำงานของคุณด้วยเนาะ มันเป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะได้รับมาแล้วค่อนข้างที่จะทำให้คุณ เอ่อ อยู่สบายไปอีกสักระยะหนึ่งเลยแหละค่ะ แต่ถามว่าการเงินช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไง การเงินช่วงนี้ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่งๆทรงๆนะคะ ใช้จ่ายอย่างแบบว่า เอ่อ มีสติ แล้วก็เหมือนคุณ ไม่ใช่หมายความว่าหมอบอกว่าคุณต้องใช้จ่ายมีสติ เหมือนคุณเป็นคนที่มีสติในการจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว เหมือนคุณเป็นคนที่คิดทุกอย่างก่อนที่จะซื้อ คิดทุกอย่างก่อนที่จะตัดสินใจนำมันมาเนาะ เหมือนทบทวนดีมากๆเลยค่ะ แล้วในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่โสด คนที่โสดเนี่ย มีเกณฑ์จะได้เจอรักที่ถูกใจเข้ามานะคะ คนคนนั้น จะเข้ามาหาคุณโดยที่ อาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ สื่อโซเชียลต่างๆเนาะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนรักเก่านะคะ ที่คุณคิดถึงอยู่ด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักของคุณในตอนนี้อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเหมือน การใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ด้วยอาจจะมีความเครียดต่างคนต่างฝ่ายต่างไม่ได้เข้าใจกันลึกซึ้งกันสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยอาจจะทำให้มันเป็น เป็นปัญหาในณตอนนี้แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ พวกคุณจะกลับมาดีกันอย่างก่อนแน่นอน และในเรื่องของครอบครัวนะคะ ตอนนี้มีความสุขดีมากๆเลยค่ะ ใครก็ตามนะคะที่เป็นห่วงว่าคุณพ่อคุณแม่จะคิดยังไงกับเรา หรือว่าหรือมีปัญหาทะเลาะกันอะไรเงี้ย ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เราเองนั้นจะได้รับอิสระด้วยนะคะ ได้รับความไว้วางใจด้วย ให้ตัดสินใจหรือทำเรื่องต่างๆด้วยอย่างแบบว่าตามความสามารถเราเลยค่ะ และก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้นหกไม้เท้าเนาะ เป็นสุขภาพที่ดีนะคะ แต่ก็ระวังเรื่องของ เอ่อ ช่วงสะโพกลงไปนะคะ ต้นขาเนาะ อาจจะมีการเหมือนปวดเมื่อยเนื้อตัวบ้างตามปกตินะคะ แต่ก็สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรน่าต้องเป็นห่วงเลยสำหรับคนวันพุธ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ